จะตั้งให้มันได้ หนึ่งจุดเก้า เท่าสเปคเดิมเนื่องจากเราเปลี่ยน ฝาปิดใบพัดแล้ว ครับ ครับเห็นไหมครับมีแกลบ มีช่องใบพัดติดหลังนะครับ ขันน็อตแน่นแล้ว ใบพัดเสียดสีกับเสื้อปั๊มด้านหลังทำให้ใบพัดไม่หมุน จากที่เห็นนะครับใช้วิธีคลายน็อตออกมาเพื่อที่จะไม่ให้ ใบพัดเสียดสีกับเสื้อด้านหลังนะครับ คือใช้วิธีคลายน็อตออกมาเพื่อที่ มีแกลบด้านหลังนะครับเพื่อให้ใบพัดหมุนคล่องแต่ว่า ผลที่เสียหายตามมาคือใบพัด เลื่อนออกมา เสียดสีกับฝาปิดใบพัดครับ ทำให้เกิดความเสียหายนะครับ เมื่อเลื่อนออกมาใบพัดจะหมุนแบบเอียงนะครับ จะสังเกตว่า ใบพัดโดนเสียดสีด้านเดียว ถ้าเสียดสีด้านเดียวแบบนี้ก็คือเอียงนะครับ ถ้ามีวัตถุหรือสิ่งแปลกปลอมเข้ามายังห้องใบพัดนะครับ ใบพัดหรือครีบใบพัดก็จะเสียหายมากกว่านี้นะครับ อันนี้น็อตหลวมทำให้การหมุนเอียงนะครับ ก็เลยใบพัดโดนกินด้านเดียวส่วนฝา โดนกินเต็มหน้านะครับ วิธีแก้ไขนะครับก็คือทำได้หลายวิธีวิธีที่ถูกต้องและดีที่สุดก็คือเปลี่ยน ฝาปิดใบพัดใหม่นะครับ จากปัญหา ใบพัดล็อกแน่นแล้วติดนะครับ แก้ปัญหาใบพัด ล็อกแน่นแล้วติด มาสร้างปัญหาอื่นนะครับ ตอนนี้ก็ของใหม่ก็อยู่หลายร้อยนะครับเกือบพันนะครับ ส่วนวิธีที่สอง ลด แรงดันลดค่าออฟลงแต่ ถ้าสึกหรอมากๆนะครับ นะครับอันนี้มันสึกหรอมากเลยมันกินเข้าไปลึก ถ้าสึกหรอมากๆเราเบาสุดแล้วลดสุดแล้ว มันชน limit แล้วชนคานตอนนี้แล้ว มันเบาให้ ปั๊มตัดไม่ได้แล้วเพราะว่า แรงดันมัน น้อยกว่า ค่าเบาสุดของ pressure รุ่นนี้นะครับ ต้องเปลี่ยนค่า off ใหม่นะครับ ทำ shut off head นะครับหรือว่าปิดวาล์วขาออกไปนะครับ ทำให้ปั๊มอั้นเพื่อดูการตัดนะครับ ปั๊มไม่ตัดนะครับ pressure รุ่นนี้ ค่า off อยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า นะครับ แต่เบาสุดแล้วยังสั่งตัดที่หนึ่งบาร์ไม่ได้นะครับ เท่าที่เคยตั้งนะครับรุ่น หนึ่งจุดเก้า ของแท้รุ่นนี้นะครับ เบาสุดจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับซึ่งปั๊มทำแรงดันได้เพียงแค่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับเนื่องจาก ฝาปิดใบพัดนะครับ หรือว่า cover casing นะครับ สึกหรอเสียหายนะครับทำให้แรงดันตกนะครับ นี่ก็เป็นอีกสาเหตุที่ปั๊มไม่ตัด ที่หลายๆคนไปซื้อ pressure มาเปลี่ยนแล้วปั๊มก็ยังไม่ตัดอยู่นะครับ อาการปั๊มทำงานตลอดก็ไม่หายไป ทั้งที่เปลี่ยน pressure แล้ว แต่ว่าสาเหตุไม่ได้เป็นที่ pressure switch นะครับ เปลี่ยนฝาปิดใบพัดนะครับ หรือว่า cover casing ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่นี่ตัวสึกนะครับ มาดูแรงดันกันครับ ตอนนี้ย้อนแสงหน่อยครับทำแรงดันได้ดีนะครับ ตัดที่ หนึ่งจุดห้า ได้นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้า อืม หนึ่งจุดห้า ประมาณ หนึ่งจุดห้า เนาะ อืม เกือบเกือบ หนึ่งจุดห้า อยู่ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ อืม ยังไม่ถึง หนึ่งจุดห้า เท่าไหร่ ดีเท่าไหร่ อ่า หนึ่ง หนึ่งจุดห้าสอง นะครับ ครับ คือเบาสุด นี่เบาสุด แผ่นเหล็กด้านล่าง ชนแผ่นเหล็กด้านบนนะครับ ไม่สามารถเลื่อนขึ้นไปอีก คือเบาสุดนะครับ ทีนี้เปลี่ยนฝาปิดใบพัดแล้ว ตั้งเบาสุดอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เนาะ จะตั้งให้มันได้ หนึ่งจุดเก้า เข้าสเปคเดิมเนื่องจากเราเปลี่ยนฝาปิดใบพัดแล้วครับ ครับ เห็นไหมครับ มีแกลบ มีช่อง ช่องว่างนะครับ ระยะห่างครับ คืออันนี้คือถ้าเรามาเจอปั๊มไม่ตัด เรามาคลาย คลายแบบนี้เรื่อยๆ โอเค ถ้ามันตัดก็โอเคไปครับ คือมีแกลบแบบนี้ หนึ่งจุดเก้า ก็ประมาณนี้ หนึ่งจุดเก้า เนาะครับ โอเคอืม ขึ้นอีกหน่อยหนึ่งครับ โอเค ประมาณนี้ครับ จุดเก้า ปั๊มดูดดี แรงอัดดีนะครับ ดูดน้ำดีเลย ก่อนเปลี่ยนก็ไม่อยากจะดูดน้ำเท่าไหร่ ก็ดูดน้ำดีขึ้นนะครับเรียบร้อยครับ ส่งงานครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Pressure gauge กลับหัวหน่อยครับ ปกติ ออกแบบ ชุดลองนะครับ ชุด test ชุดทดสอบไว้สำหรับ หน้าแปลนด้านนี้นะครับ ถ้าอยู่หน้าแปลนด้านนี้ pressure gauge ก็จะตั้งขึ้น พอดีหน้างานของลูกค้า นำทางออกของปั๊มน้ำมาไว้ตรงนี้นะครับ ก็เลยต้องอยู่ท่านี้นะครับ ไม่เป็นไรดูได้อยู่ครับ โอเคครับ ปั๊มไม่ตัดมีหลายสาเหตุนะครับ